เชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึก เหมือนกับว่าเราติดอยู่ในความรู้สึกบางอย่างที่มันสลัดทิ้งไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความเศร้า หรือความกังวลต่างๆ นานา แต่รู้ไหมครับว่าท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้เนี่ย มันมีหนทางแห่งปัญญาโบราณที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆซ่อนอยู่ นั่นก็คือการปล่อยวางครับ ซึ่งเป็นเส้นทางสู่ความสงบภายในใจอย่างแท้จริงเลย พร้อมที่จะไปค้นหาเส้นทางนี้ด้วยกันหรือยังครับ
เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งเนี่ย เราจะมาสำรวจกันไปทีละขั้นตอนเลย เริ่มตั้งแต่ไปดูรากของปัญหาก่อน แล้วค่อยไปดูทางออก แล้วก็ไปดูผลลัพธ์อันน่าทึ่งที่รอเราอยู่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาสำรวจเหตุผลพื้นฐานกันก่อนเลยว่าทำไมเราถึงต้องเผชิญกับความทุกข์ในใจ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเราถึงไม่มีความสุขได้ตลอดไปนะ คำถามเนี้ยฟังดูง่ายๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย อะไรคือต้นตอของความวุ่นวายในใจของเรากันแน่ มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกตัวเรา หรือว่าจริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าการยึดติดนี่แหละครับ คือการที่เราพยายามจะไปยึดเหนี่ยวสิ่งต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ การยึดติดกับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว หรือตำแหน่งงานเก่าๆที่เรายังโหยหาอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
ภาพที่ชัดที่สุดของการยึดติดก็คือการกำหมัดแน่นๆเนี่ยแหละครับ ยิ่งพยายามกำสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงไว้แน่นเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งสร้างความเจ็บปวดและความตึงเครียดให้ตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเลย เหมือนเรากำลังต่อสู้กับเงาของตัวเองอยู่ คือเหมือนกับว่าเราสร้างกรงขังทางใจขึ้นมาเองเลยนะ ด้วยการเรียกร้อง โหยหา ให้ความสุขมันอยู่กับเราตลอดเวลา ปรารถนาให้คนที่เรารักไม่จากไปไหน หรือคาดหวังให้ชีวิตเป็นไปตามแผนของเราทุกอย่าง ซึ่งมันคือการต่อสู้ที่สวนทางกับความจริงของโลก ที่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงครับ
ทีนี้ถ้าการยึดติดมันคือปัญหา แล้วการปล่อยวางที่ว่าเป็นทางออกเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน การปล่อยวางมันหมายถึงการต้องยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือเปล่า เรามาหาคำตอบกันครับ
โอ้โห ตรงนี้สำคัญมากๆ เลยนะครับ ต้องเคลียร์กันก่อนเลยว่าการปล่อยวางเนี่ย มันไม่ใช่ความเย็นชา ไม่ใช่การทอดทิ้ง หรือการไม่รับผิดชอบ แต่มันคือการมองความจริงด้วยปัญญา คือการยอมรับการไหลเวียนของชีวิตตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถรักใครสักคนได้อย่างสุดหัวใจเลยนะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าต้องไปควบคุมหรือเป็นเจ้าของชีวิตของเขา
ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ นะครับ การปล่อยวางก็คือปัญญาที่มองเห็นอะไรตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เราควบคุมมันไม่ได้ และมันก็ไม่ใช่ของเราจริง ๆ พอปัญญามันยอมรับความจริงข้อนี้ได้เมื่อไหร่ ใจมันก็จะหยุดดิ้นรนต่อต้านไปเองเลยครับ แล้วความทุกข์ก็จะค่อยๆ คลายลง
มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย เขาบอกว่าโลกไม่ได้โค้งงอตามความประสงค์ของเรา มันเป็นไปตามเหตุและผล ภาระทั้งหลายล้วนสร้างขึ้นโดยจิตใจของเราเอง โห มันบอกเราชัดเลยนะครับว่าภาระและความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ข้างนอกเลย แต่เกิดจากใจเราเองนี่แหละ ที่พยายามจะไปบงการโลกให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เอาละทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย แล้วเราจะฝึกมันยังไงล่ะ ไอ้ปรัชญาลึกซึ้งแบบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไง เราสามารถเรียนรู้ที่จะปล่อยวางได้จริง ๆ เหรอ เราฝึกได้ครับผ่าน 4 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากสังเกต คือแค่ดู แค่มองอารมณ์และความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเฉยๆ ไม่ต้องไปตัดสินมัน จากนั้นยอมรับว่าโอเค ตอนนี้มันเป็นแบบนี้จริง ๆ แล้วก็ทำความเข้าใจว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรอยู่ตลอดไปหรอก และสุดท้ายครับ เมื่อใจมันเข้าใจอย่างแท้จริงแล้วนะ มันจะปล่อยความยึดมั่นนั้นไปเองโดยธรรมชาติเลย มันเหมือนกับเราเห็นกองไฟอยู่ตรงหน้าเลย เรารู้นะว่ามันร้อน แต่เราไม่จำเป็นต้องเอามือเข้าไปจุ่มในกองไฟนั้นก็ได้นี่นา ในทำนองเดียวกันเลยครับ เราสามารถรับรู้ถึงความโกรธ ความเศร้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องกลายเป็นความโกรธหรือความเศร้านั้นเสียเอง เราสัมผัสมันได้ แต่ไม่ต้องให้มันแผดเผาเรา หัวใจสำคัญของการฝึกเลยนะฮะ คือการดึงจิตดึงใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะความสงบสุขที่แท้จริงเนี่ยมันหาไม่ได้จากอดีตที่เต็มไปด้วยความเสียดาย หรืออนาคตที่เต็มไปด้วยความกังวลหรอกครับ มันอยู่ในวินาทีนี้ตรงนี้เท่านั้นเลย แล้วถ้าเราทำได้ล่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายของการฝึกฝนนี้ มันคืออะไร จิตใจที่ปล่อยวางเป็นแล้วเนี่ย หน้าตามันเป็นแบบไหน เราจะสามารถเข้าถึงสภาวะแห่งความสงบที่ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือ ผลลัพธ์ของมันคือความแข็งแกร่งของจิตใจที่มันน่าทึ่งมากเลยครับ เขาเปรียบเหมือนว่าจิตของเราเนี่ยเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่ว่าจะมีเมฆแห่งอารมณ์กี่ก้อนลอยผ่านมา ทั้งเมฆฝน เมฆพายุ หรือเมฆที่สวยงาม มันก็ไม่เคยทำอันตรายหรือทิ้งร่องรอยไว้บนท้องฟ้าได้เลย ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นท้องฟ้าที่โปร่งใสเหมือนเดิมเสมอ แล้วความมั่นคงเนี้ยมันก็แผ่ขยายไปถึงเรื่องราวภายนอกด้วยนะฮะ มันสร้างความสงบนิ่งภายในที่เปรียบดั่งขุนเขาเลยครับ ขุนเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางพายุ ไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหน พายุจะโหมกระหน่ำเพียงใด ขุนเขาก็ยังคงตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เราจะกลายเป็นภูผาในใจกลางพายุของชีวิตครับ ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกฝนเนี้ยมันจะค่อยๆ หล่อหลอมให้เรามีสภาวะจิตที่สงบนิ่ง ท่ามกลางความวุ่นวาย ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง มีเมตตาต่อคนอื่น ไม่แกว่งไปตามคำชมหรือคำติ และที่สำคัญคือ เป็นอิสระจากภาระหนักอึ้งของการต้องควบคุมทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ และบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ อิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากการหนีโลกไปไหนเลยนะครับ แต่มันมาจากการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ต่างหาก และมุมมองนั้นคือขุมทรัพย์ที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เรากลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งสุดท้ายที่ใจของเรายังคงกำมันเอาไว้แน่นอยู่ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ที่กำลังขวางกั้นเราจากความสงบสุขตามธรรมชาติของจิตใจ ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อค้นหาคำตอบนั้นในใจของตัวเองดูนะครับ